โอ้ย กะแล่นนำ แต่กี่ทันฟุตบอล ย่างเด้งหน้าเด้งหลัง อ่ะ วิ่ง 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 อันนี้ยามจั่งซี้ล่ะแล่น อ่ะ วิ่ง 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 เอา ล้ม ล้ม มาจิบ ลุกขึ้น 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 มาเอา มาเอา เออ เอาลูกบอล ลูกบอล พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แล่นอยู่พุ้นน่ะ ไป ไปเอาลูก ลูก ลูก ไปเอาบอลพุ้นน่ะ ไอ้แล่น เอาเตะมาหาแม่พี่นะ ไปเอาบอลมาไป ไปเตะมา ไปเตะมา